กาลเวลา ความทุกข์โศก ความตาย ผมขอเล่าเรื่องสานุศิษย์คนสำคัญอีกครั้ง สานุศิษย์ผู้นี้ไปหาพระเจ้า เพื่อเรียกร้องให้สอนสัจธรรมแก่เขา พระเจ้าผู้น่าสงสารพูดขึ้นว่า เพื่อนเอ๋ย วันนี้อากาศช่างร้อนเสียเหลือเกิน ช่วยหาน้ำมาให้ฉันสักแก้วสิ สานุศิษย์ผู้นั้นจึงเดินออกไป เมื่อมาถึงบ้านหลังแรก เขาก็เคาะประตูบ้าน สาวน้อยผู้สวยงามเป็นผู้เปิดประตู เขาตกหลุมรักเธอทันที ในที่สุด ทั้งสองก็แต่งงานและมีลูกด้วยกันหลายคน วันหนึ่ง เมื่อฝนเริ่มตก และตกติดต่อกันจนน้ำเอ่อท่วมถนนหนทาง บ้านเรือนถูกกระแสน้ำพัดพาไป เขาโอบภรรยาและแบกลูกไว้บนบ่า ในขณะที่เขากำลังถูกกระแสน้ำพัดพาไปนั้น เขาร้องขอพระเจ้าว่า พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดช่วยผมด้วยเถิด พระเจ้าตอบว่า ไหนล่ะ น้ำที่เราขอ มันเป็นเรื่องเล่าที่ดี พวกเราส่วนใหญ่คิดในแง่ของกาลเวลา มนุษย์มีชีวิตอยู่ในกาลเวลา การสร้างอนาคตการเป็นเกมการหลบหลีกที่เราโปรดปราน เราคิดกันว่าการเปลี่ยนแปลงในตัวเราจะเกิดขึ้นได้โดยอาศัยเวลา ระเบียบในตัวเราสามารถก่อให้เกิดขึ้นได้ทีละเล็กทีละน้อย เพิ่มขึ้นวันแล้ววันเล่า แต่ทว่าเวลาไม่ได้นำมาซึ่งระเบียบหรือสันติสุข เราต้องหยุดการคิดในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งหมายถึงไม่มีวันพรุ่งนี้ที่เราจะอยู่ในสันติสุข เราต้องอยู่ในระเบียบโดยฉับพลันขณะนี้เลย เมื่อมีอันตรายเกิดขึ้นจริงๆ กาลเวลาไม่ปรากฏมิใช่หรือ มีปฏิบัติการเกิดขึ้นทันควัน แต่เพราะเราไม่เห็นอันตรายของปัญหาอันมากมายของเรา ด้วยเหตุนั้น เราจึงสร้างกาลเวลาขึ้น เพื่อเป็นวิถีทางที่จะอยู่เหนือมัน กาลเวลาเป็นสิ่งลวง เพราะมัน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตนเอง กาลเวลาเป็นกระแสเคลื่อนไหว ที่มนุษย์ ได้แยกมันออกเป็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่ตราบใดที่เขายังแยกมันออกจากกัน เขาจะอยู่ในความขัดแย้งร่ำไป การเรียนรู้เป็นเรื่องที่ขึ้นกับกาลเวลาหรือ ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เรียนรู้เลยว่า มีวิถีชีวิตอื่นที่ดีกว่าการเกลียดชังและการฆ่ากันเอง เรื่องกาลเวลา เป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเข้าใจ ถ้าเราแน่วแน่ที่จะแก้ไขชีวิตนี้ ชีวิต ซึ่งเราได้ช่วยกันทำให้มันเสื่อมทรามและไร้ความหมาย ประการแรกที่ต้องเข้าใจคือ เราสามารถพินิจพิจารณาเรื่องกาลเวลาได้ ด้วยจิตที่ใหม่สด และบริสุทธิ์เท่านั้น ซึ่งเรา ได้สืบค้นเรื่องนี้กันไปแล้ว เราสับสนกับปัญหามากมายของเรา และหลงอยู่ในความสับสนนั้น ถ้าเราหลงทางอยู่ในป่า สิ่งแรกที่เราทำคืออะไร เราหยุดอยู่กับที่ไม่ใช่หรือ เราหยุดแล้วมองไปรอบๆแต่ยิ่งเราสับสนและหลงทางในชีวิตมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งวิ่งไล่หาไปทั่ว แสวงหา ร้องขอ เรียกร้อง อ้อนวอน ดังนั้น ผมขอแนะนำว่า ก่อนอื่น ให้คุณหยุดอย่างสมบูรณ์ภายในจิตใจ เมื่อภายในจิตใจคุณหยุด จิตของคุณจะสงบสุข แจ่มกระจ่างอย่างยิ่ง และคุณจะสามารถพินิจปัญหาของกาลเวลาได้จริงๆ ปัญหามีอยู่ในกาลเวลาเท่านั้น เมื่อเราเผชิญกับปัญหาอย่างไม่สมบูรณ์ ความไม่สมบูรณ์มาพร้อมๆกับปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหา เมื่อเราเผชิญปัญหาหรือสิ่งท้าทายอย่างครึ่งๆกลางๆแบ่งแยกออกเป็นส่วนๆหรือเรา พยายามหลีกหนีจากมัน นั่นคือเราเผชิญกับปัญหาโดยไม่มีความใส่ใจอันเต็มเปี่ยม นั่นแหละ เรานำปัญหาเข้ามา ปัญหายังคงสืบต่อ ตราบใดที่เรายังไม่ให้ความใส่ใจมันอย่างสมบูรณ์ ตราบใดที่เรายังหวังว่าจะแก้ไขมันได้ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า คุณรู้ไหมว่าเวลาคืออะไร ไม่ใช่เวลาตามเข็มนาฬิกาหรือเวลาตามลำดับวันเดือนปี แต่เป็นเวลาในทางจิตใจ ซึ่งคือช่วงห่างระหว่างความคิดและการกระทำ ความคิดเป็นไปเพื่อปกป้องตนเอง ซึ่งเห็นได้ชัดเจน คิดเพื่อให้อยู่อย่างมั่นคงและปลอดภัย ส่วนการกระทำเกิดขึ้นในทันทีทันใดเสมอ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอดีตหรืออนาคต การกระทำต้องอยู่ในปัจจุบันเสมอ แต่การกระทำเป็นสิ่งที่อันตราย ผันผวน ไม่แน่นอน เราจึงยอมจำนนทำตามความคิด ซึ่งเราหวังว่าจะให้ความมั่นคงปลอดภัยแก่เรา จงดูปรากฏการณ์นี้ในตัวคุณ คุณมีแนวคิดว่าอะไรถูกหรือผิด หรือมีระบบความคิดรวบยอดเกี่ยวกับตัวคุณและสังคม แล้วคุณกระทำไปตามแนวคิดนั้น การกระทำจึงเป็นการปรับตัวให้เข้ากับแนวคิด ใกล้เคียงกับแนวคิด จึงเกิดความขัดแย้งตลอดเวลา เมื่อมีความคิด มีช่วงห่างระหว่างความคิดและการกระทำ ช่วงห่างนั่นเองคือขอบเขตทั้งหมดของเวลา ช่วงห่างนั้นแท้ที่จริงคือความคิด เมื่อคุณคิดว่าคุณจะมีความสุขในวันพรุ่งนี้ คุณก็มีมโนภาพที่ตัวคุณจะได้รับผลที่แน่นอนบางอย่างในเวลาหนึ่ง จากการสังเกต จากความอยาก ความอยากซึ่งคงอยู่และสืบต่อได้โดยความคิดที่คิดต่อไปว่า พรุ่งนี้ฉันจะมีความสุข พรุ่งนี้ฉันจะประสบความสำเร็จ พรุ่งนี้โลกจะเป็นที่ที่สวยงาม ความคิดสร้างช่วงห่างดังกล่าวขึ้น ซึ่งคือกาลเวลา เราถามว่า เราจะหยุดกาลเวลาได้ไหม เราสามารถมีชีวิตอยู่อย่างสมบูรณ์ได้ไหม จนไม่มีวันพรุ่งนี้ที่ความคิดจะคิดถึงมันได้ เพราะกาลเวลาเป็นความทุกข์โศก เช่น เมื่อวานหรือหลายปีก่อน คุณมีความรัก หรือมีเพื่อนที่จากไปแล้ว แต่ความทรงจำนั้นยังคงอยู่ คุณกำลังคิดถึงความสุขเพลิดเพลินและความเจ็บปวดนั้น คุณกำลังมองย้อนกลับไป กำลังปรารถนา วาดหวัง และเศร้าเสียใจ ความคิดที่หวนกลับไปคิดถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ความทุกข์โศก และการสืบต่อของกาลเวลา ตราบใดที่ยังมีช่วงห่างของเวลา ซึ่งเกิดขึ้นโดยความคิด ตราบนั้น ต้องมีความทุกข์โศก ต้องมีการสืบต่อของความกลัว เมื่อเราถามตนเองว่า ช่วงเวลานี้จะจบสิ้นลงได้ไหม ถ้าคุณพูดว่า มันจะจบสิ้นได้จริงหรือ มันก็กลายเป็นความคิด เป็นสิ่งที่คุณต้องการบรรลุผล ช่วงเวลาจึงเกิดขึ้น แล้วคุณก็ติดกับอีกครั้ง จากนี้เราจะพิจารณาปัญหาเกี่ยวกับความตาย ซึ่งเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคนส่วนใหญ่ คุณรู้ไหมว่า ความตายอยู่เคียงข้างคุณทุกวัน เป็นไปได้ไหมที่จะเผชิญกับความตายอย่างบริบูรณ์ แล้วคุณไม่ทำให้มันเป็นปัญหาอีกเลย เพื่อที่จะเผชิญกับความตายในลักษณะนั้น ความเชื่อทั้งหมด ความหวัง ความกลัวต่อความตาย ต้องจบสิ้นลงอย่างหมดจด มิฉะนั้น คุณก็กำลังเผชิญกับสิ่งพิเศษสุดนี้ด้วยข้อสรุป ด้วยมโนภาพ ด้วยความกังวลที่คิดป้องกันเอาไว้ล่วงหน้า เมื่อเป็นเช่นนั้น คุณกำลังเผชิญความตายด้วยกาลเวลา กาลเวลาคือช่องว่างระหว่างผู้สังเกตและสิ่งที่ถูกสังเกต ผู้สังเกตซึ่งคือคุณ คุณหวาดกลัวที่จะพบกับสิ่งที่เรียกว่าความตาย คุณไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร คุณมีความหวัง และมีทฤษฎีสารพัดเกี่ยวกับความตาย คุณเชื่อในการกลับชาติมาเกิด เชื่อในการฟื้นคืนชีพ เชื่อในบางสิ่งที่เรียกว่าดวงวิญญาณ อาตมัน ตัวตนทางจิตวิญญาณ ซึ่งอยู่เหนือกาลเวลา ที่ให้ชื่อกันต่างๆนานา ทว่าคุณค้นพบด้วยตนเองหรือว่า มีดวงวิญญาณอยู่จริง หรือมันเป็นเพียงความคิดที่สืบทอดมาถึงคุณ มีหรือสิ่งที่เที่ยงแท้ ที่สืบต่อ ที่อยู่เหนือพ้นความคิด ถ้าหากว่า ความคิดสามารถคิดถึงมันได้ มันย่อมอยู่ในขอบข่ายของความคิด มันจึงไม่ใช่สิ่งที่เที่ยงแท้ถาวร เพราะไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรในขอบข่ายของความคิด การค้นพบว่าไม่มีอะไรเลยที่เที่ยงแท้ถาวรนั้นสำคัญใหญ่หลวงนัก เพราะจากนี้เท่านั้น ที่จิตจะเป็นอิสระและสามารถสังเกตได้ ในภาวะนั้นมีปิติสุขอันยิ่ง คุณไม่อาจหวาดกลัวภาวะที่คุณไม่รู้จัก เพราะคุณไม่รู้ว่าภาวะนั้นคืออะไร ฉะนั้นจึงไม่มีอะไรที่น่าตกใจกลัว ความตายเป็นคำคำหนึ่ง คำและมโนภาพก่อให้เกิดความกลัว คุณสามารถสังเกตดูความตายโดยปราศจากมโนภาพเกี่ยวกับความตายได้ไหม ตราบใดที่ยังมีมโนภาพ ความคิดย่อมเกิดขึ้น ความคิดก่อให้เกิดความกลัวเสมอ แล้วคุณก็หาเหตุผลมาลบล้างความกลัวตาย และสร้างสิ่งต่อต้านความกลัวตายที่ไม่อาจเลี่ยงได้นั้น หรือไม่ ก็สร้างความเชื่อขึ้นต่างๆนานา เพื่อปกป้องตัวคุณจากความกลัวตาย ดังนั้นจึงมีช่องว่างระหว่างคุณกับสิ่งที่คุณกลัว ในช่วงห่างที่เป็นเวลาและพื้นที่นี้ ต้องมีความขัดแย้ง ซึ่งคือความกลัว ความวิตกกังวล กระวนกระวาย ความสงสารตนเอง ความคิดที่ก่อให้เกิดความกลัวตายพูดขึ้นว่า ผัดผ่อนมันออกไป หลีกเลี่ยงมัน เอามันไปให้ไกลที่สุด อย่าไปคิดถึงมัน แต่คุณ ก็กำลังคิดเกี่ยวกับมัน เมื่อคุณพูดว่า ผมจะไม่คิดถึงมัน คุณได้คิดไปแล้วว่า จะเลี่ยงหนีมันอย่างไร คุณกลัวความตายเพราะคุณผัดผ่อนที่จะเผชิญกับมัน เราแยกการมีชีวิตออกจากความตาย ช่องว่างระหว่างการมีชีวิตกับความตายคือความกลัว ช่องว่างนี้ หรือช่วงเวลานี้ สร้างขึ้นโดยความกลัว การมีชีวิตอยู่เป็นความทรมานประจำวันของเรา การถูกเหยียดหยาม ความทุกข์ตรมเศร้าหมอง และความสับสนในแต่ละวัน มีบ้างบางครา ที่ประตูใจของเรา เปิดสู่ทะเลกว้างน่ารื่นรม นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าการมีชีวิตอยู่ และเรากลัวที่จะตายจากมันไป ซึ่งคือการสิ้นสุดของความระทมทุกข์ เราอยากที่จะยึดเกาะกับสิ่งที่รู้จักแล้ว มากกว่าที่จะเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่รู้แล้วคือบ้านของเรา สิ่งประดับประดาของเรา นิสัยใจคอ การงาน ความรู้ ชื่อเสียง ความอ้างว้างเดียวดาย และบรรดาพระเจ้าของเรา สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น หมุนวนอยู่ในตัวมันเองอย่างไม่จบสิ้น อยู่ในแบบแผนอันจำกัดคับแคบ ของการมีชีวิตอยู่อย่างขุ่นข้องขมขื่น เราคิดว่าการมีชีวิตนั้น อยู่ในปัจจุบันเสมอ ส่วนความตายนั้น รอเราอยู่ไกลออกไปในวันข้างหน้า แต่เราไม่เคยถามเลยว่าการดิ้นรนต่อสู้ในชีวิตทุกๆวัน คือการมีชีวิตอยู่จริงหรือ เราอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิด เราต้องการข้อพิสูจน์ถึงการคงอยู่ของดวงวิญญาณ เราฟังคำยืนยันของผู้มีอำนาจจิต และฟังข้อสรุปของการวิจัยเกี่ยวกับวิญญาณ แต่เราไม่เคยถาม ไม่เคยเลย ที่จะถามว่า จะมีชีวิตอยู่อย่างไร มีชีวิตที่อยู่ด้วยความเบิกบาน เปรมปรี และความงามในทุกๆวัน เรายอมรับชีวิตอย่างที่เป็นอยู่ ที่มีทั้งความปวดร้าวและความสิ้นหวัง เราเคยชินกับชีวิตเช่นนั้น และเรา คิดถึงความตายว่า เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงอย่างระมัดระวัง แต่ความตาย เป็นสิ่งพิเศษสุด เช่นเดียวกับชีวิต เมื่อเรารู้ว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างไร คุณไม่อาจมีชีวิตอยู่โดยไม่ตาย คุณไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าในทางจิตใจคุณไม่ตายไปทุกเวลานาที นี่ไม่ใช่ความคิดที่แย้งกันด้วยเหตุผล การมีชีวิตอยู่อย่างสมบูรณ์เต็มเปี่ยมทุกๆวัน ราวกับว่า มีความรักใหม่นั้น ต้องมีการตายจากทุกๆสิ่งของวันวาน มิฉะนั้นคุณก็มีชีวิต อย่างเครื่องจักร จิตที่เป็นนกลไกไม่อาจรู้ได้ว่า ความรักเป็นเช่นใด หรืออิสรภาพคืออะไร พวกเราส่วนใหญ่ตื่นกลัวการตาย เพราะเราไม่รู้ว่าการมีชีวิตอยู่หมายถึงอะไร เราไม่รู้ว่า จะใช้ชีวิตอย่างไร ด้วยเหตุนั้น เราจึงไม่รู้ว่า จะตายอย่างไร ตราบใดที่เรายังหวาดกลัวชีวิต เราจะตื่นกลัวความตาย ผู้ไม่หวาดกลัวชีวิต จะไม่ตื่นกลัวความไม่มั่นคงปลอดภัยอย่างถึงที่สุด เพราะเขาเข้าใจว่า เรื่องภายใน เรื่องทางจิตใจนั้น ไม่มีความมั่นคงปลอดภัยใดๆเลย เมื่อไม่มีความมั่นคงปลอดภัย จะมีกระแสเคลื่อนไหวอันไม่สิ้นสุด และเมื่อนั้น ชีวิตและความตาย ก็เป็นกระแสเดียวกัน ผู้ที่มีชีวิตอยู่โดยไม่มีความขัดแย้ง มีชีวิตอยู่กับความงามและความรัก ย่อมไม่หวาดกลัวความตาย เพราะความรัก คือความตาย ถ้าคุณตายไปจากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้ รวมทั้งครอบครัวของคุณ ความทรงจำของคุณ ทุกๆสิ่งที่คุณเคยรู้สึก เมื่อนั้น ความตายคือการชำระให้บริสุทธิ์ เป็นกระบวนการฟื้นคืนชีวิตใหม่ ความตาย นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ ผู้ที่บริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะรู้สึกมุ่งมั่นแรงกล้า หาใช่ผู้ที่เชื่อ หรือผู้ที่ต้องการค้นหาว่า อะไรจะเกิดขึ้นหลังความตาย เพื่อค้นหาว่า อะไรที่เกิดขึ้นจริงๆเมื่อคุณตาย คุณก็ต้องตาย นี่ไม่ใช่คำพูดเล่นตลก คุณต้องตาย ไม่ใช่ตายทางกาย แต่เป็นการตายลงทางจิตใจ ทางด้านใน ตายไปจากสิ่งที่คุณหวงแหนทนุถนอม และตายจากสิ่งที่คุณขมขื่นกับมัน ถ้าคุณตายไปจากความสุขเพลิดเพลิน ไม่ว่าจะเล็กน้อยที่สุด หรือใหญ่ที่สุด ตายไปอย่างเป็นธรรมชาติ โดยปราศจากการบีบบังคับหรือการโต้แย้งใดๆ เมื่อนั้น คุณจะรู้ว่า ความตายหมายถึงอะไร การตาย คือการที่จิตว่างจากตัวมันเองอย่างสิ้นเชิง ว่างจากความใฝ่หา ปรารถนา ว่างจากความสุขเพลิดเพลิน และความปวดร้าวในแต่ละวัน ความตายเป็นการเริ่มใหม่ เป็นการผ่าเหล่ากลายพันธุ์ เป็นภาวะ ซึ่งความคิดไม่ทำงาน เพราะความคิดเป็นสิ่งเก่า เมื่อมีความตาย ก็มีสิ่งใหม่หมดจด อิสรภาพจากสิ่งรู้คือการตาย จากนั้น คุณจึงมีชีวิต จากหนังสือ อิสรภาพเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่รู้